สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมปี 2022 นะครับ พบกับผมโค้ชชัยนะครับ ทุกวันบ่าย2นะครับ กับธุรกิจเครือข่ายขายตรงสีขาวใสกิ้งยุคใหม่นะครับ และแน่นอนครับว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับของปี 2022 นะครับ เรากำลังทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงยุคใหม่นะครับ ยุคใหม่ใสกิ้งจริงๆนะครับ เป็นการทดลองลงมือทำมันมาตลอดนะครับ เมื่อปีที่แล้วและเริ่มเห็นผลชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากการที่เรามีทีมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด้วยอะไรครับ ด้วยที่ว่ามันปลอดภัยครับ และก็ลงทุนง่ายนะครับ โอเค สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืม ฝากแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ เข้ามาแล้วทักทายกันก่อนนะครับผม ถ้าภาพเสียงชัดเจนนะครับสวัสดีครับโค้ชซานนะครับ ภาพเสียงชัดเจนกด8ให้ผมหน่อยนะครับ ตามด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับ อยากรู้ว่าฟังกันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับผม <laughs> ยังไม่ค่อย ฟื้นเท่าไหร่นะครับ <laughs> เมื่อวานก็ เลี้ยงฉลองกันนะครับกับทีมงานนะครับ 375 GET RICH นะครับ ที่โรงแรมนะครับโกลเด้นบีชรีสอร์ทที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับ ก็ หนักกันนิดนึง <laughs> สนุกครับได้มา พบเจอกันนะครับผมก็เราทำธุรกิจกันแบบง่ายๆครับแบบพี่แบบน้องนะครับ แบบครอบครัวนะครับ ก็มีโอกาสนะครับก็มาสังสรรค์กันแบบเป็นครอบครัวนิดหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการพักผ่อนเพราะอะไรครับ เราแทบไม่ได้เจอกันเลยนะครับทำก็ทำกันอยู่แต่ที่บ้านนะครับ ผมนะครับ ก็เนี่ยขนาดทำอยู่เนี่ย ปกติเนี่ยก็ทำแต่ห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ เมื่อวานก็มีโอกาสได้ไลฟ์สดนะครับที่โรงแรมนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับ อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ แชร์ได้ไหมเนี่ย อุ้ยแชร์ได้ ปีใหม่แล้วต้องแชร์ได้สิ เดี๋ยวขอแชร์เข้ากลุ่มนิดนึงนะครับผม ทักทายกันก่อนได้นะครับเข้ามาแล้ว หรือว่ายังฉลองปีใหม่กันอยู่ยังไม่ก็น่าจะประมาณนั้นครับ บางคนออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะครับ ก็ถือว่า เหมือนฟ้าจะเริ่มเปิดนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่รู้จะเปิดได้นานสักแค่ไหน ก็โอเคนะครับ พักผ่อนกันนะครับส่วนใครที่นะครับมีโอกาสเข้ามาฟังก็ลองดูนะครับเผื่อว่าเป็นโอกาสในปีใหม่นี้นะครับ นะครับผมขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำการตลาดนะครับช่วงวันหยุดนี้นะครับ เป็นวันหยุดยาวนะครับ เข้ามาแล้วทักทายกันก่อนได้นะครับผม โอเคนะครับ เข้ามาแล้วทักทายก่อนได้นะครับผมนะครับ ยังเหมือนเดิมครับผมยังออกมาพูดคุยนะครับออกมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงสีขาวนะครับว่า จะทำกันรูปแบบไหนยังไงนะครับ และแบบไหนที่ผมเคยโดนมาเคยเจอมานะครับก็ออกมาแชร์ออกมาแฉมั่งนะครับเรื่องปกตินะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์กันนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่านะครับประสบการณ์แบบนี้นะครับ หลายคนคงไม่เคยเจอครับ ผมก็เจอมาแล้วก็เลยออกมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับเกี่ยวกับการทำขายตรงที่ผ่านมานะครับ12 ปีเต็มนะครับ12 ปีนะครับที่ผมทำแบบ คลุกฝุ่นเลยก็ว่าได้นะครับทำแบบเต็มที่ครับ12 ปีเต็มนะครับเพราะฉะนั้นมีเรื่องราวมากมายครับที่ออกมาแบ่งปันนะครับออกมาแชร์ให้ฟังว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่อันไหนที่โดนหลอกนะครับอันไหนที่นะครับ <laughs> เสียตังค์ไปเยอะๆนะครับก็โดนมาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ไม่อยากให้ใครนะครับที่คิดนะครับที่จะเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยจะต้องนะครับต้องได้รับบาดเจ็บนะครับ ไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นจริงนะครับมันจะได้สร้างภาพใหม่ให้กับวงการขายตรงเนี่ยว่า มันทำได้มันใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการโกหกหลอกลวงนะครับ หลอกลวงแบบถูกต้อง <laughs> โหมีด้วยนะหลอกลวงแบบถูกต้องนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้ใครหลายคนนะครับไม่โอเคนะครับ กับธุรกิจเครือข่ายขายตรง สังเกตได้นะครับถ้าพวกเราเข้ามาทำแล้วเนี่ยเวลาเราไปสปอนเซอร์คนไปชวนเพื่อนนะครับ หลายคนโอ้โหถ้ารู้ว่าเป็นขายตรงไม่เอาเลยครับ ถ้ารู้ว่าเป็นขายตรงนี่ไม่พูดด้วยเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ มันเป็นอะไรที่ถ้าเราทำอย่างถูกต้องนะครับผมก็มั่นใจว่านะครับ มีคนเข้ามาทำแน่นอน โดยเฉพาะในแบบฉบับที่ผมทำอยู่นาทีนี้นะครับ เป็นแบบฉบับที่ลงทุนแค่375 บาทซึ่งใครๆก็ลงได้เป็นธุรกิจสำหรับคนรากหญ้าจริงๆนะครับ มันไม่เขาเรียกมันไม่เป็นธุรกิจที่ขายฝันนะครับ มันไม่ต้องขายฝันครับลงทุนแค่375คงขายฝันไม่ได้แล้วครับ <laughs> คงอยากมีบ้านหลังโตๆมีรถคันใหญ่ๆมันก็นะแต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ เพราะอะไรครับเพราะความง่ายของคนที่เข้ามาลงทุนครับ และเมื่อไหร่ที่มันเกิดความง่ายขึ้นนะครับทุกท่านครับ สวัสดีครับพี่สุนัยตนาดะนะครับจากปัตตานีไหมจากยะลานะครับ เข้ามาถึงก็อวยพรเลยขอบคุณมากครับผมสำหรับคำอวยพรนะครับเช่นกันนะครับทุกท่านขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับ น่ารักจริงๆเลยสวัสดีครับ อัพกุ๊กไก่นะครับจากคลังพัทลุงนะครับยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ผมกำลังพูดเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่นะครับ ที่มันมีโอกาสที่จะยั่งยืนจริงๆยั่งยืนยังไงครับ นั่นหมายถึงว่าพอเราเข้ามาทำแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถนะครับมีรายได้เกิดขึ้นไปยันลูกหลานนะครับนั่นคือยั่งยืน เกิดรายได้ไปยันลูกหลานครับนั่นคือความยั่งยืนไม่ใช่นะครับทำไปสักพักหนึ่งหยุดแล้วก็ไปทำอีกบริษัทหนึ่งไม่ใช่ทำไปสักพักหนึ่งเปลี่ยนบริษัทอีกแล้ว แบบนั้นไม่ยั่งยืนครับ และหลายคนนะครับ ผมก็นะเครือข่ายบริษัทที่3สวัสดีครับครูอัญชลีนะครับเยี่ยมมากเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับผมเองนะครับ3เครือข่าย3บริษัท บริษัท KCM นะครับบริษัทที่3บริษัทที่3นะ2บริษัทนะครับ10ปีนะครับ บริษัทแรกบริษัท J ครับ3ปีเต็มนะครับบริษัทที่2ครับบริษัท I ครับ7ปีเต็มครับ2เครือข่ายนั้น10ปีแล้วครับ2เครือข่าย10ปีนะครับและ KCM ตอนนี้2ปีแล้วรวมแล้วตอนนี้12ปีครับกับการทำขายตรง ผมก็คิดว่านะครับ มั่นใจครับว่านะครับ ที่นี่นะครับ จะให้ความยั่งยืนกับทุกท่านได้จริงๆนะครับผมมั่นใจครับผมออกมายืนพูดอยู่2ปีแล้ว ถ้าผมไม่มั่นใจถ้าผมไม่ได้ตังค์นะครับ <laughs> ผมคงไม่มายืนพูดหรอกนะครับผมคงไปทำเครือข่ายอื่นแล้ว หรือไม่ก็เลิกไปแล้ว แต่นาทีนี้นะครับผมมีรายได้เกิดขึ้นนะครับทุกๆ5วันนะครับวันนี้ก็มีอีกแล้วครับ <laughs> ยังไม่ได้รวม มัวแต่มั่วอยู่ <laughs> ยังไม่ได้รวม voucher เลยนะ ยังไม่รวมตังค์เลยนะครับโบนัสวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเสร็จเรื่องแล้วค่อยรวมนะครับผู้นำหลายคนนะครับก็มารวมกลุ่มกันมารวมตัวกันนะครับเมื่อวานเมื่อคืนนะครับเช้านี้วันนี้นะครับ ก็ เคลียร์พื้นที่กันนะครับก็เลยนะเพิ่งแยกย้ายกันนะครับ เอ็นยืดครับ มัวแต่เขาดาวกันนะครับเมื่อคืน <laughs> นอนก็น้อย <laughs> ตื่นก็เช้า โอเคนะครับมาว่ากันต่อ ทีนี้นะครับประสบการณ์ตรงนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเอามา พลิกแพลงนะครับดัดแปลงคิดค้นนะครับ เป็นโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาครับเป็นโปรเจกต์375นะครับผมออกแบบโปรเจกต์375นี้ขึ้นมานะครับด้วยระบบการทำงานที่ง่ายนะครับต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท KCM นะครับที่ออกตัวเลข375เนี่ยแพ็กเกจเนี่ย375ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถนะครับทำธุรกิจได้ทุกคนเลยไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้าใจที่ get ที่มองเห็น ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้หมดเลยและโดยเฉพาะนะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่นะครับที่มีพวกเรานะครับที่เป็นผู้นำนะครับกลายเป็นผู้นำมนุษย์เงินแสน คลับเงินแสนเข้ามาอยู่ในคลับเงินแสน ผมก็มั่นใจว่าเนี่ย อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะมีเพิ่มมาอีก อีกไม่กี่วันนี้จะมีเพิ่มอีกหลังจากที่เรามีแล้ว2รหัสคือมีผมกับอามิศักดิ์นะครับ อามิศักดิ์ยังไม่มาสงสัย <laughs> งานก็เยอะนะครับโอ้โหไปพักที่โรงแรมของอามิศักดิ์นะครับโอ้โหที่อามิศักดิ์ทำงานอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับนี่คือนะครับธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่ใช่ที่สุดแล้วครับนาทีนี้กับบริษัท KCM ครับและบริษัทอยู่ที่ไหนครับบริษัทตั้งอยู่ที่จังหวัดยโสธรครับผมพูดอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ ผมก็อยู่กระบี่นี่แหละครับ บริษัทอยู่ที่ไหนไม่ซีเรียสครับแต่ขอให้ชัดเจนให้ใช่นะครับบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับผ่านสคบเมื่อวันที่2กรกฎาคมนะครับปีพ.ศ. 2561นะครับนี่ก็ขึ้น65แล้ว โอเค65นะครับ ก็ชัดเจนมากๆครับการเติบโตของบริษัทนะครับเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับสินค้านะครับเริ่มต้นจากเนี่ยครับนี่น้ำมันเอ็นยืดเนี่ยครับ สินค้าตัวแรกของเรา น้ำมันเอ็นยืดเนี่ยนะครับ เป็นสินค้าที่นะครับเจ้าของบริษัทคิดค้นขึ้นมาเอง คิดค้นเองผลิตเองวัตถุดิบปลูกเองนี่สุดยอดไหม <laughs> ซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ1กล่องนะครับนี่มันจะมีอยู่3ขวดนะครับ375 บาทนะครับก็คุ้มมากๆเลยนะครับซื้อเอาไปขายซื้อเอาไปใช้นะครับได้หมดนะครับ เอ็นยืดนะครับเรายังมีสบู่นะครับนี่ สบู่นะครับนี่1กล่องนี้เราก็มี3ก้อนนะครับ สวัสดีครับพี่แอมนะครับจากกรุงเทพนะครับเยี่ยมมากเลยนะครับ นอกจากมีสบู่แล้วนะครับเราก็ยังมีนะครับ Water Eye นะครับ Water Eye นะครับเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆเลยนะครับ บอกได้เลยว่าขายดีฝุดๆครับนาทีนี้375นะครับเขามี2ขวดข้างในเนี่ย2ขวด แต่เราขายกันนะครับเวลาเราขายปลีกกันเนี่ยขวดละ350ซึ่ง ขายได้ราคามากๆเลยครับ ถามว่าคนซื้อไหม <laughs> ซื้อครับแล้วซื้อซ้ำด้วยครับ เพราะอะไรครับ สินค้าราคาหลักร้อยนะครับแต่คุณภาพมันหลักพัน ชัดเจนมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับนี่คือในเรื่องของสินค้านะครับ รายได้นะครับในระบบของผมนะครับประมาณเกือบ 400,000 บาทแล้วนะครับแต่นอกระบบเนี่ยยังไม่คิด นอกระบบก็อีกเท่าตัวนะครับ คิดเอาละกันว่าผมทำธุรกิจ375 บาทนะครับผมมีรายได้ทุกๆเดือนเนี่ย 3,000 ถึง 40,000 บาท รายได้ในขณะที่ผมไม่ได้ออกไปไหนเลย ในขณะที่ผมพูดอยู่แต่ที่บ้าน นะครับ เนี่ยครับ นี่คือความสุดยอดของการทำขายตรงยุคใหม่จริงๆนะครับผมโอเคนะครับเรื่องของสินค้านะครับ เรายังมีกาแฟท่านชาย สุดยอดมากๆเลยนะครับกาแฟเนี่ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่นะครับท่านชายถ้าได้ลองนะครับผมมั่นใจว่าติดใจทุกราย375 บาทมันเป็นราคาที่น่าลองครับมี4ซองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชัดเจนนะครับสินค้าเรานะครับ เรายังมีนะครับ <laughs> กาแฟมีแต่ซอง <laughs> วันนี้ แบบนี้นะครับ1ห่อนี่มันจะมีแบบซองนี่20ซองนะครับผม โอเคใช้ดีมากๆครับ เป็นกาแฟสมุนไพรนะครับที่ตอบโจทย์ที่สุดครับในเรื่องของสุขภาพนะครับกินทุกวันดีทุกวันครับกินเกิน3ห่อนะครับสุขภาพต้นจะดีแบบ หน้ามือไปหลังมือเลยครับผมทุกท่านโอเคนะครับเรื่องของสินค้าเรื่องของบริษัทชัดเจนครับ ขออภัยครับ นี่ครับ สินค้านะครับที่เป็นราคา375 บาทนะครับเราก็มีอยู่5ตัวนะครับ ถามว่าเรามีเยอะกว่านี้ไหมมีเยอะกว่านี้ครับแต่ผมเอาสินค้าราคา375 บาทมาโปรโมทเพราะอะไรครับ มันตรงกันครับราคาสินค้ากับแพ็กเกจ ทีนี้นะครับแพ็กเกจนะครับมาดู375 บาทเนี่ยครับท่านได้สินค้าแล้วก็ได้แพ็กเกจด้วยนะครับ มาดูนะครับแผนการตลาดของเราง่ายมากๆนะครับ นี่ครับ เริ่มต้นที่ตัวเรานะครับลงทุนแค่375 บาทนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจไดมอนด์นะครับ รับรายได้สูงสุด 750,000 บาทครับต่อเดือน 750,000 บาทต่อเดือน ไม่มีการอัพแพ็กเกจนะครับแค่นี้ ลงทุนแค่นี้ครับ375 บาทรับรายได้ทุกๆ5วันไปตลอดชีวิตครับ ผมลงทุนไว้ตั้งแต่2ปีที่แล้วครับ375 บาท ก็ผมก็รับมาทุก5วันครับ รับทุก5วันครับ5วันผมรับ 5,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทบางรอบก็ 7,000 กว่าบาท นี่ครับนี่คือความสุดยอด โอเคทีนี้เราทำไงต่อนะครับ ถ้าเป็นแผน binary นะครับ ถ้าเราเจอคนแค่2คนนะครับคนที่ใช่แล้วทำเหมือนกันนะครับ ถ้าเราทำเหมือนกัน หา2คนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูผมยกตัวอย่างให้ดูถ้าเราหาแล้วเราเจอคนที่ใช่แค่2คนนะครับ สวัสดีครับพ่อนะครับ สมมุติเราเจอคนแรกเจอนาย A เราแนะนำ เนี่ยครับ แนะนำ1คนเราได้100แล้วครับ อืดมากเลยครับวันนี้ <laughs> ยังไม่หายมึนเลย โอเคนะครับเราแนะนำ1คนได้100นะครับ ขอบคุณรายละเอียดจากโคซานมากๆครับ หาอีกคนนึงให้เจอครับ หาใน B ลง375เราแนะนำเราได้100แนะนำ1คนได้100แนะนำ2คนได้200นะครับถ้าเป็นแผน binary นะครับซ้าย1ขวา1นะครับจะได้ค่าจับคู่อีก1คู่ครับที่นี่ได้คู่ละ25 บาทครับ คู่ละ25 บาท อย่าเพิ่งดูหมิ่นเงินน้อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปนอนคืนนี้ <laughs> ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่เลย <laughs> มาดูต่อนะครับมาดูนะครับว่าเราลงทุน375 บาทเนี่ยเราสามารถทำให้เป็นเงินแสนได้ไงนะครับ ด้วยเพียงแค่เราเจอคนแค่2คนครับนาย A กับนาย B ทำเหมือนกันครับ ถ้านะครับ2คนนี้ทำต่อไปหา2คนครับ ถ้าทุกคนหา2คนเหมือนกันนะครับ ที่คิดเหมือนเราที่อยากมีรายได้เหมือนเรา ที่ลงทุน375 บาทได้ เครือข่ายมันจะเกิดครับมาดูนะครับ นาย A นะครับก็ไปทำหน้าที่ของเขา นาย B ก็เช่นกันนะครับ เห็นไหมครับ นาย A หามา2คนนะครับเขาก็ได้225 บาทเหมือนเรา นาย B ก็เช่นกันครับแล้วเราได้อะไรครับ เกิดจาก2คนนี้นะครับเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคะแนนส่งผลขึ้นหาเรามีซ้าย2มีขวา2เท่ากับว่าเราได้2คู่ ก็คือ50 บาทครับ เห็นไหมครับ เรารับค่าจับคู่ แต่สิ่งที่ผมเขียนต่อไปนี้นะครับเกิดจากคน2คนเองนะครับนาย A กับนาย B และผมก็มั่นใจว่าท่านไม่ได้รู้จักนาย A แค่คนเดียวไม่ได้รู้จักนาย B แค่คนเดียว ท่านรู้จักเยอะเลยนะครับ เอามาดูต่อถ้ามันเกิดจาก2คนนี้เกิดเป็นยังไงนะครับ ทุกคนยังคงทำหน้าที่ของตัวเองครับ นี่ครับ หา2คนครับที่ลงทุน375บาทได้ มันหาง่ายครับเพราะว่าอะไรครับมันลงทุนน้อยไร้ความเสี่ยง ไร้การเจ็บตัวปลอดภัย แต่มีโอกาสได้ตังค์ครับ มาดูต่อนะครับเกิดซ้าย4ขวา4นะครับเราจะได้101ค่าจับคู่ มีข้างซ้ายมีข้างขวาเกิดค่าจับคู่ทันทีครับวิ่งขึ้นหาเรานะครับ <coughs> ครับสวัสดีครับพี่ก้อนสวัสดีปีใหม่นะครับผม ทีนี้มาดูต่อทุกคนยังคงทำหน้าที่เหมือนกันครับคือหา2คน นี่ครับ ทีนี้มันเกิดเท่าไหร่ครับ2 4 6 8ซ้าย8ขวา8ถ้าเกิดแบบนี้นะครับ ค่าจับคู่นะครับ8คู่ก็คือ200บาท เห็นไหมครับ จำนวนคนยิ่งเพิ่ม รายได้เราก็เพิ่ม เป็นกฎทวีคูณครับ เราเริ่มจากเราได้2คนมานะครับชั้นที่1ได้2ทีนี้ไอ้2คนเนี้ยไปหาอีกคนละ2ชั้นที่2กลายเป็น4ครับชั้นที่3กลายเป็น8ชั้นที่4กลายเป็น16ครับเห็นไหมครับ กฎทวีคูณมันจะเริ่มทำงานของมันคนเพิ่มรายได้เพิ่มครับ ชั้นที่5ไอ้16คนเนี้ย ไปหาคนละ2ทุกท่านครับ หลายคนจะไม่ค่อยเก็ตตรงนี้นะครับ แล้วมันไปเกิดได้ไงแล้วเราต้องหาตั้งเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ ผมก็ยังย้ำนะที่เราได้มาคือนาย A กับนาย B แค่2คนนะที่เหลือที่เกิดจากข้างล่างเนี่ยมันเกิดจากเครือข่ายที่ส่งต่อกันไปบอกต่อกันไป แล้วคนมันเลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่หลายคนจะมองไม่เห็นช็อตนี้ ถ้ามองเห็นนะครับทุกท่านครับทำง่ายมากๆเลย ไอ้16คนเนี่ยไปหามาคนละ2ครับมันจะกลายเป็น32ครับ เห็นไหมครับชั้นนี้ค่าจับคู่ก็คือ400บาท เห็นไหมครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆชั้นที่6 32คนเนี่ยนะครับ ก็ไปหาคนละ2 32คนหาคนละ2มันก็จะกลายเป็น64ค่าจับคู่เกิดขึ้น800ครับ เห็นไหมครับ บริษัทจ่าย5วันครั้งหนึ่งนะครับ สมมติว่านะครับเกิดขึ้น5วันชั้นหนึ่ง5วันชั้นหนึ่งครบ6ชั้นเนี่ยนะครับ6รอบ1เดือนนะครับรวมตังค์ดูก่อน รายได้ที่ขึ้นหาเราทั้งหมดเนี่ยนะครับคือ 1,775 บาท เดือนแรกจากการลงทุนแค่375 บาท ใช่เดือนแรกมันอาจจะยังดูน้อยนะครับแต่มาดูเดือนที่2ครับ มันกลายเป็นเงินแสนได้ไงเดือนที่2นะครับ ชั้นต่อไปครับ128 คนเราไม่เป็นคนหามาเองนะครับเกิดจาก64คนเนี่ยไปหามาคนละ2มันก็กลายเป็น128คน นะครับ ค่าจับคู่กลายเป็น 1,600 ถ้ารับรายได้5วัน 1,600 5วัน 1,600 ผมว่ามันก็เยอะแล้วนะ ต่อครับชั้นที่8เนี่ยมันจะเกิดขึ้น256นะครับ 3,200 สวัสดีครับอัพทิพย์ เยี่ยมมากเลยนะครับ ถ้าเราเก็ตนะครับ การส่งต่อที่เหมือนกันนะครับและคนทุกคนที่อยู่เนี่ยเป็นตัวเนี่ยเป็นวงกลมเนี่ยทุกวงกลมเนี่ยถ้าทุกคนเหล่านี้นะครับเข้ามาอยู่ในระบบของเรา ระบบของเรา โปรเจกต์375ที่ผมเปิดไว้ เป็นระบบที่ทำงานง่ายมากๆทุกคนไม่ต้องสอนงานเองผมสอนไปหมดแล้ว ทุกคนไม่ต้องสต็อกสินค้า เรามี dropship ให้ ดูความง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่ง่ายที่สุดนะครับและปลอดภัยที่สุดแล้วนาทีนี้ ไม่มีครับที่ลงทุนเยอะๆครับลงมือทำนะครับ ลงมือ recruit ลงมือหาคนนะครับ แค่นั้นเอง โอเคมาดูต่อนะครับ ชั้นที่9นะครับ500กว่าคนละ 6,400 รอบนี้ ผมก็อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ 5,000 กว่า 6,000 กว่า 7,000 กว่านะครับ ชั้นที่10ครับ 12,000 12,000 ต่อรอบนะครับอันนี้ ต่อรอบ5วัน เยอะแล้วนะ11ครับ 25,000 ต่อ5วัน มันเกิดขึ้นได้จริงนะครับเนี่ย 25,000 ต่อ5วัน จะดีไหมครับถ้าเราลุยทำเต็มที่นะครับ แล้วมันเกิดขึ้นแบบนี้ ต่อนะครับชั้นที่12ครับ 51,000ครับเดือนหนึ่ง300,000 กว่าบาท5 วัน 50,000 กว่าบาท เดือนหนึ่ง 300,000 กว่าบาทจากการลงทุนแค่375 บาท ทุกคนเริ่มนะครับเหมือนกันผมก็เริ่มจากตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ประมาณนี้ หลายคนนะครับก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทมั่ง 2,000 กว่าบาทมั่ง 3,000 กว่าบาทต่อรอบนะต่อรอบ5 วัน เพราะฉะนั้นนาทีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแน่นอนครับของแท้แน่นอนครับที่นี่ ผมก็อยู่ประมาณนี้แล้ว ถามว่าอีกนิดผมก็มาถึงนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดือนละ 300,000 คงไม่ยาก เพราะระบบเริ่มง่ายขึ้นนาทีนี้ทำง่ายขึ้น งานเริ่มเร็วขึ้นทุกอย่าง complete ขึ้น อย่าพลาดโอกาสนี้นะครับ เราเข้ามาศึกษาดูนะครับ รวมนะครับครบ6รอบแล้วนะครับ รายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับคือ 100,800 บาท เดือนที่2จากการลงทุนแค่375 บาทและจากนาย A กับนาย B 2 คน ทุกท่านครับ ไม่ต้องเกิดขึ้นทั้ง 100% ก็ได้ครับขอสัก 10% ก็พอ มันเกิดขึ้น 10% ยังได้ 10,000 นะครับ และมันเกิด 10% จากนาย A คนเดียวนาย B คนเดียวแล้วถ้าท่านมีนาย A 10 คนนาย B 10 คนล่ะครับ ขอคนละ 10% ก็ได้100,000 เหมือนกันครับ นี่คือความสุดยอดนะครับของแผนการตลาดที่ง่ายนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้านะครับเป็นยุคเก่าที่บริษัทส่วนมากแล้วเนี่ยจะให้เปิดแพ็กเกจที่สูงๆ 5-6 พันนะครับผมทำ2เครือข่ายบริษัท J เริ่มต้นที่ 6,100 สมัยนั้นสมัยนี้ไม่มีแล้วน่าจะ 7,000 กว่าบาทแล้ว เครือข่ายที่2บริษัท I นะครับผมทำอยู่7 ปีนะนั้นแพ็กเกจแรก 5,700 ถามว่าแต่ละวงกลมเนี่ยนะครับ 5,700 5,700 แต่อันนี้แต่ละวงกลม 375 375 การเกิดขึ้นของวงกลมเนี่ยอันไหนง่ายกว่ากันครับ ระหว่างวงกลม 5,700 กับวงกลม 375 ชัดๆครับตีโจทย์ให้ออก นาทีนี้นะครับผมตีโจทย์ออกแล้ว ผมก็แค่ลงมือทำนะครับทำซ้ำๆทำสม่ำเสมอ และก็เริ่มมีคนมองเห็นมากขึ้นนาทีนี้ครับ ถามว่าไม่งั้นผมคงไม่มีคลับเงินแสนเกิดขึ้น แล้วแน่นอนปีนี้น่าจะมีเพิ่มอีกหลายคนครับคลับเงินแสนเพราะหลายคนได้หลายหมื่นแล้วนาทีนี้ นี่คือความง่ายของการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงสีขาวใสกิ้งยุคใหม่และปลอดภัย ที่ใช้เงินลงทุนแค่375 บาทอยากให้ทุกท่านนะครับเข้ามาลองศึกษาดูนะครับโอเคนะครับ ถึงแสนแล้ว ให้ถึงแสนก่อน ทุกท่านครับ อยากให้ความมั่นใจครับไปดูได้ครับถ้าใครเพิ่งเข้ามาเห็นผมโค้ชชัยนะครับเพิ่งเข้ามาเห็นเป็นครั้งแรกเข้าไปรื้อดูครับเข้าไปค้นดูใน YouTube พิมพ์ใน YouTube ครับโค้ชชัย ภาษาไทยนะตามด้วย375 GET RICH ภาษาอังกฤษท่านจะเจอผมครับเยอะแยะเลย ผมพูดมา2 ปีแล้วและผมไม่ได้มายืนพูดอยู่แค่กับใครไม่กี่คน ผม พูดลงคลิปไปเยอะแยะหมดนะครับทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือที่ผมพูดอยู่ในเพจครับ375 GET RICH ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากรู้ว่า375มันสร้างเงินแสนได้ยังไงนะครับเข้าไปเรียนรู้ครับ แล้วท่านจะเจอคำตอบ และอาจจะเป็นโอกาสของท่านนะครับในปีใหม่นี้ที่จะทำให้ทุกคนมีรายได้ ในขณะที่ท่านอยู่ที่บ้านนะครับติดต่อคนที่แชร์คลิปแชร์ลิงก์นี้ไปนะครับ ผมมั่นใจว่านะครับเป็นโอกาสของทุกท่านจริงๆนะครับ ผม ทำสำเร็จมาแล้วระดับหนึ่งนะครับ ผมรับมาเกือบล้านแล้วนะครับ ทั้งในทั้งนอกระบบนะแต่ทั้งในระบบประมาณเกือบ 400,000 โอเคนะครับนี่คือธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับที่ ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ เปลี่ยนโฉมใหม่ครับเปลี่ยนลุคใหม่ กับวิธีการทำที่ถูกต้องที่สุดครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับพบกันทุกวันได้บ่าย 2นะครับที่เพจ375 GET RICH สำหรับวันนี้สวัสดีครับ